ฮาโลวีนนี้เจอผี อย่าท่องคาถาหรือมนต์ไล่ผี มนต์ไล่ผี คาถาไล่ผี ผีไม่กลัว เคยได้ยินเรื่องเล่าถึงคนที่เคยเจอผี แล้วพยายามท่องมนต์หรือคาถาต่างๆ เพื่อไล่ผีออกไปให้พ้นสายตา แต่ผีตนนั้นกลับแสยะยิ้ม แล้วหัวเราะด้วยความสะใจ ไม่รู้สึกทุรนทุรายหรือทรมานกับบทสวดของเราเลยไหมคะ เป็นเพราะอันที่จริงแล้ว มนต์ไล่ผีพวกนี้ใช้ไม่ได้ผลหรอกค่ะ นอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว ยังยิ่งทำให้ผีพวกนี้ปะทุความโกรธออกมามากกว่าเดิม เพราะพวกเขาเห็นความตั้งใจของเรา ที่จะไล่พวกเขากลับไปสู่ขุมนรกอันทุกข์ทรมานนั่นเอง ทีนี้ผีก็จะยิ่งเฮี้ยนหนักเลยล่ะ แล้วควรจะทำอย่างไรถึงจะไล่ผีได้อย่างปลอดภัย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ผีมาหลอกเราให้เรากลัว เพราะเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเรา ที่เรามี แต่เขาไม่มี ซึ่งนั่นก็คือบุญนั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปต่อเมื่อเรายินดีที่จะแบ่งปันบุญของเราให้เขา ดังนั้นคุณอาจจะเริ่มจากการพูดด้วยวาจาว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ไม่ให้เจ้าเป็นบาปเป็นกรรม บุญกุศลสิ่งใดที่ข้าบำเพ็ญมาด้วยกาย วาจา จิต ตั้งแต่เด็กจนโต ทั้งชาตินี้และแต่ชาติปางก่อน ข้าพเจ้าขอประมวลมาอุทิศให้เจ้าเป็นผู้มีส่วน เจ้าจงอนุโมทนาบุญกับข้าแล้วไปเกิดดีถึงสุขเสียเถิด จากนั้นจะต่อด้วยการแผ่เมตตา หรือบทสวดอิติปิโสก็ย่อมได้ทั้งนั้น นี่แหละคือคาถาไล่ผีของแท้ ที่ไม่ก่อให้เกิดบาปกรรมใดๆเพิ่มเติม ถ้าใครจำบทสวดไม่ได้ ทางเราทิ้งบทสวดไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนะคะ สามารถเลื่อนลงไปอ่านได้ ถ้าอยากให้ทำเรื่องผีหรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเพิ่มเติม สามารถแนะนำกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องรีวิวผีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณค่ะ